สถาบันพระบรมราชชนก วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดชลบุรี หลักสูตรสาธารณสุขศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาทันตสาธารณสุข Bachelor of Public Health Program in Dental Public Health วัตถุประสงค์ของหลักสูตร หนึ่ง มีความรู้ความสามารถในการจัดการสุขภาพช่องปากและสุขภาพชุมชน สอง มีทักษะในการส่งเสริมสุขภาพช่องปากแบบองค์รวม สาม ให้บริการสุขภาพด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ เพื่อการบริหารจัดการคนด้านสาธารณสุข และการเตรียมความพร้อม รองรับการเตรียมการพัฒนาระบบบริการสุขภาพของประเทศโดยรวม หลักสูตรนี้เรียนกี่ปี ใช้เวลาศึกษาทั้งสิ้น สี่ ปี เรียนจบแล้วจะได้อะไร บัณฑิตควรจะสามารถประยุกต์ใช้ทักษะ การคิดเชิงบวก การคิดเชิงระบบ การคิดเชิงวิเคราะห์อย่างสร้างสรรค์ สามารถจัดการสุขภาพช่องปาก สุขภาพชุมชน ตามความสามารถอันพึงประสงค์ของทันตาภิบาล โดยอยู่ภายใต้คุณธรรม จริยธรรมวิชาชีพ และจรรยาบรรณทางวิชาการ การทำงานร่วมกับผู้อื่น และเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งในการดูแลสังคมอย่างภาคภูมิใจ อาชีพที่ประกอบได้หลังสำเร็จการศึกษา หนึ่ง นักวิชาการสาธารณสุข ทันตสาธารณสุข สอง นักวิชาการส่งเสริมสุขภาพช่องปาก สาม นักวิชาการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพช่องปาก สี่ นักวิชาการควบคุมโรค ห้า นักวิเคราะห์นโยบายและแผน ปฏิบัติงานด้านการส่งเสริมสุขภาพทั่วไป การส่งเสริมสุขภาพช่องปาก การรักษาทางทันตกรรมขั้นพื้นฐาน โดยปฏิบัติงานในสถานบริการสาธารณสุขของภาครัฐ เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไป เทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น เป็นต้น ใช่คุณหรือเปล่าครับ ลองคิดดูอีกสักทีหนึ่ง ถ้าคำตอบนั้น คือใช่ ขอเชิญชวนมาศึกษาหลักสูตรสาธารณสุขศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาทันตสาธารณสุข ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ แล้วพบกันครับ